ฝันว่าตัวเองเป็นหมอดู ฝันว่าตัวเองไปดูดวง ฝันเห็นตัวเองอะไปดูดวง ฝันเห็นตัวเองอะเป็นหมอดูแล้วก็ไปดูดวงอะแปลว่าอะไร ฝันว่าตัวเองอะไปดูดวงอะแปลว่าอะไร ฝันเห็นตัวเองเป็นหมอดู ฝันว่าตัวเองไปดูดวง ท่านเป็นคนที่สนใจทางด้านดูดวง ท่านเป็นคนที่มีความสามารถทางด้านการดูดวง ฝันว่าตัวเองอะไปดูดวงเป็นฝันดีค่ะ มีเกณฑ์จะถูกหวย มีเกณฑ์จะได้มรดก มีเกณฑ์จะถูกหวย มีเกณฑ์จะได้มรดก จะได้รับข่าวดีจากทางไกล มีเกณฑ์จะได้แฟนเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย มีเกณฑ์จะได้แฟนเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย ท่านเป็นคนที่สนใจทางด้านการดูดวง มีเคราะห์เนี่ยอาจจะป่วยนะ ควรทำบุญให้ผีบ้านผีเรือน ควรทำบุญให้ผีบ้านผีเรือน ท่านมีเกณฑ์จะเจ็บไข้ได้ป่วย ท่านเป็นคนชอบดูดวง แล้วก็มีความสนใจทางด้านศาสตร์การดูดวงค่ะ เลขนำโชค ห้าแปดสอง ห้าแปดสอง รับทำนายดวงแบบมีค่าครูเท่านั้นท่านใดที่สนใจ กรุณาแอดไลน์มาเอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แทนค่าครูด้วยค่ะ ขอให้ท่านโชคดี